บอกเลยว่าใส่สีนี้มาถือว่าสุด
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Journey by PopNan นะคะตอน
ๆเวลาหนูไม่โดดให้ดูอีกแล้วนะปวดเข่าท่านี้
เดี๋ยวนะ อ๋อ
อ่า
เจ๋งเจ๋ง
โดดประมาณวันละสามพันรอบ
ช่างภาพ ช่างภาพสู้ชีวิตมาก นี่ มีโพสท่าให้ด้วย
ขยับมาด้านหน้าให้หนูมองหน้าสวยๆของพี่หน่อย
ดีอ่ะ
อันละ
เจ๋ง
สามสองหนึ่ง เออแนะนำให้เอียงข้างดีกว่านะคะอ่า
ใส่เลนให้ไอ้ยะ
สามสองหนึ่ง เออ พร้อมนะคะ สามสองหนึ่ง
เก้าสิบสองเจ้า เดี๋ยวนั่งรอนะเจ้า นั่งรอด้านในเลยเจ้า
โอเคลูกคู่ลูกที่สองนะ สามสองหนึ่ง อ่าแบบนั้นแหละค่ะคุณพี่
อันนี้เทคนิคการโพสท่านะคะ
สะบัดไปเลย
ที่บาหลีน่านค่ะ
ยิ้มมีความสุขแล้วก็สะบัดกระโปรงหน้าต้องมั่นๆไว้โอเค
นี่ตากล้องนะคะ
ขยับมาข้างหน้ามานิดหนึ่ง
ช่างภาพ
ขยับมาฝั่งนี้ก็
ถ่ายคนละห้าสิบบาทนะคะ
เยอะไปกลับมาที่เดิมอ่าตรงนั้นแหละพี่
ได้ประมาณสี่โพสนะคะ แล้วเดี๋ยวช่างภาพเขาจะถ่ายรัวๆให้เลยค่ะ
เดี๋ยวสะบัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ
นี่
I know you told your friend you're not okay.
ทางขวา นี่คิวรอนะคะ
And tell me what's wrong and why you never
พยายามทำ หน้าให้ มั่นๆไว้
เดี๋ยวเรา เข้าไปข้าง
said you felt that way.
ในกันนะคะ
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
โอ เค
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way.